สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมลงคลิปนี้ตอนเวลาตี 1นะคะและพี่แป้งชมนะคะ ได้เจ้าโดมินัสน้ำแข็งมาแล้วเรียบร้อยนะคะใครที่อยากได้ดูคลิปนี้ให้จบนะ ซึ่งช่วงตอนเย็นนะคะพี่แป้งชมเนี่ยได้ลงคลิป spoil บอกน้องๆไปแล้วนะคะว่าจะมีเจ้าโดมินัสนะคะกับผ้าคลุมน้ำแข็งมานั่นเองบอกเลยว่า 2 ชิ้นนี้นะคะ รวมๆกันแล้วนะคะแจกทั้งหมด 15,000 ชิ้นเลยนะคะ ใครที่อยากได้หรืออยากสะสมไว้ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ว่าทำยังไงบ้างซึ่งบอกเลยว่าทำง่ายจริงๆไม่ถึง 5 นาทีก็ได้แล้วค่ะ อย่างแรกเลยนะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะน้องๆของฟรี 2 ชิ้นนี้ทำได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ในมือถือไม่สามารถทำได้จากที่แป้งชมไปเช็คมานะง่ายๆก็คือต้องทำบน PC เท่านั้นโน้ตบุ๊กก็ทำได้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้น้องๆเข้าเว็บไซต์อันนี้มานะคะพี่แป้งชมจะเขียนไว้ให้น้องๆนะคะ จากนั้นให้น้องกดดาวน์โหลดเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปมาบนคอมพิวเตอร์ของน้องๆค่ะ จากนั้นให้น้องทำการล็อกอินนะคะน้องๆล็อกอินผ่าน Roblox เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถอัพผ่านอย่างอื่นได้ต้องเป็น Roblox เท่านั้นนะคะ จัดการทำการยืนยันอะไรให้เรียบร้อยเหมือนที่แป้งชมเคยสอนในมือถือด้วยนะ และ quest เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะคะ quest แรกคือการที่น้องจะต้องล็อกอินผ่าน Roblox นะคะ และ quest ที่ 2 คือการที่น้องเนี่ยจะต้องทำการอัปโหลดคลิปที่น้องเข้าไปเล่นภายใน map ทั้งหมด 3 คลิปนะคะ อย่างแรกเลยให้น้องกด setting ด้านล่างที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะคะ และให้น้องดูด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมีรูปไขควงอยู่นะคะ ให้น้องกดตามพี่แป้งชมมาเลย จากนั้นกดบวกนี่คำว่า add นะคะ แล้วให้น้องกด add คำว่าเกม Roblox เข้าไป จากนั้นน้องดูคำว่า off นะคะ ตอนนี้มันขึ้น off อยู่นะคะน้องๆอันที่ 2 ให้น้องเปลี่ยนเป็นคำว่า on นะคะ ให้ขึ้นแบบพี่แป้งชมหน้าต่างนี้เลยนะ จากนั้นกดรูปบ้านนะคะน้องๆให้มาที่หน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้น้องกดปุ่มภารกิจนะคะ แล้วกดปุ่มสีฟ้าเพื่อทำการเข้าไปเล่นใน map ค่ะ ซึ่งพอน้องๆอยู่ตรง obby นะคะ ให้น้องกด F8 นะคะ บนคีย์บอร์ดของน้องๆทั้งหมด 3 ทีนะคะ จะกดรัวๆก็ได้หรือจะกดเว้นแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ ต้องกดทั้งหมด 3 ทีให้ขึ้นแบบพี่แป้งชมนะคะ ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ จากนั้นเปิดแอปขึ้นมาค่ะน้องๆ แล้วกดอันที่ 2 ด้านซ้ายมือนะคะ ตามพี่แป้งชมมาได้เลยจากนั้นน้องๆจะเห็นว่าคลิปที่น้องๆไปกด F8 มาเมื่อกี้นะคะ มันจะเด้งอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งหมายความว่าเราได้อัดหน้าจอที่เราเข้าไปเล่นใน map แล้วเรียบร้อย จากนั้นให้น้องเลือกคลิปนะคะ คลิปแรกก็ได้ที่น้องอัดไปเมื่อกี้นะคะ กดจุด 3 จุดแล้วเลือกคำว่า post to profile นะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้น้องทำการกดโพสที่ปุ่มสีเหลืองได้เลย แล้วข้างล่างจะมีหลอดอัปโหลดอยู่นะคะ ให้น้องทำการอัพนะคะจนกว่าจะ 100%นะคะ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้กดปิดทิ้งได้เลยค่ะ แล้วให้น้องเนี่ยไปนะคะที่คลิปที่ 2 ต่อนะคะ แล้วก็กด post to profile เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วน้องๆก็อัพนะคะให้มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ทำแบบนี้ไปทั้งหมด 3 คลิปนะคะพอน้องๆอัพเสร็จครบ 3 คลิปแล้วนะคะ ให้น้องกดรูปบ้านนะคะ แล้วมาที่ quest ด้านขวามือนะคะ บนคอมนะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มสีเหลืองอยู่ให้น้องๆกดไปได้เลยนะคะ เราจะไปรับของฟรีกันใน map นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะวาร์ปให้น้องๆเข้าไปใน map เลยนั่นเองพอน้องๆเข้ามาใน map ปั๊บนะคะให้น้องเดินตามพี่แป้งชมมานะคะ ขึ้นมาด้านบนตรงคำว่าเคลมนะคะ จากนั้นเดินเข้าไปในวงกลมได้เลยค่ะ มันจะขึ้นของฟรีให้น้องกดน้องๆสามารถกดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะ map ก็ไม่ได้แจ้งเหมือนกันว่าไม่สามารถทำบนมือถือได้นะคะ พอมาทำถึงที่รู้ค่ะน้องๆว่ามันไม่สามารถทำบนมือถือได้ สามารถทำบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กได้เท่านั้นนะคะ ส่วนผ้าคลุมก็เช่นกันไม่สามารถทำบนมือถือได้ค่ะ